มาแนะนำคันนี้เลยนะคะ ดีรักนะคะ รุ่นท็อปสุดของ HYUNDAI H-1 ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้กระจังหน้าตั้งนะคะ ตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปของรุ่นจะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ หา วี ไอ พี อยู่หายากหาเย็นเหลือเกิน แต่คันนี้สามารถที่จะเป็น วี ไอ พี นั่งได้สบายสบายสไตล์คุณหนู ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ สาวกฮุนไดต้องแนะนำคันนี้เลยนะคะ คันนี้รถครอบครัว วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่งที่ใครๆหาอยู่ของเรามีคิดถึงฮุนไดคิดถึง สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ และพี่แหม่มนะคะเป็นเซลล์มาแนะนำคันนี้เลยนะคะ ดีรักนะคะ รุ่นท็อปสุดของ HYUNDAI H-1 ปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้กระจังหน้าตั้งนะคะอ่ามาดูไฟกันนะคะ ไฟอันนี้จะเป็นไฟฮาโลเจนนะคะ แล้วก็จะมีไฟไฟหรี่ด้านข้างจะเป็นหลอด แอล อี ดี นะคะ สว่างไสวแน่นอน มาดูกระจังหน้าตั้งกันนะคะ คันนี้เป็นโครเมียมที่ไม่มีรอยแตกหักรอยร้าว ไฟก็ยังใสกิ๊กอยู่เลยนะคะอ่าเรามาดูกันที่ยางรถยนต์กันนะคะ อันนี้นะคะเป็นแม็กเดิมจากโรงงาน ยางสภาพดีใช้งานได้ยาวๆเลย และที่สำคัญภายในดูนะคะ ออปชั่นต่างๆ ใช้งานได้ เกือบทุก เกือบทุกฟังก์ชันเลยนะคะอ่ามาดูจอกันเป็นจอ Android นะคะ ใช้งานก็ง่ายมือสัมผัสนะคะ แล้วก็มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ไม่ว่าด้านข้างด้านหน้าด้านหลังเราสามารถเห็นได้อย่างชัดเจน และมาดูกันนะคะที่เลขไมล์นะคะ ไมล์นี้นะคะ ไมล์แท้ศูนย์จริงๆเลยนะคะรถรถเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น นะคะอ่ะพวงมาลัยนะคะหุ้มหนังสวยๆนะคะ อันนี้นะคะ ปรับฟังก์ชันได้ที่ตัวพวงมาลัยได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียงนะคะ จากวิทยุนะคะ โหมดต่างๆ รับโทรศัพท์ได้เลยนะคะ ตัวท็อปนะคะ ตัวท็อปของรุ่นจะเป็นประตูไฟฟ้าทั้งสองฝั่งนะคะ มาดูด้านในกันสำหรับใครที่ไม่ชอบความแออัด สิบเอ็ด ที่นั่ง หา วี ไอ พี อยู่หายากหาเย็นเหลือเกิน แต่คันนี้สามารถที่จะเป็น วี ไอ พี นั่งได้สบายสบายสไตล์คุณหนู ไม่ว่าจะรับส่งลูกไปโรงเรียนนะคะ หรือว่ามีผู้สูงอายุนะคะ นั่งแล้วก็มันเป็นระบบไฟฟ้านะคะ สามารถปรับได้อย่างง่ายง่ายง่ายดายเลยนะคะ จะเป็นตัวเท้าวางเท้านะคะ หรือปรับเลื่อนไปเลื่อนมาได้หมดนะคะอ่ะและที่สำคัญนะคะ คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมนะคะ ใส่ม่านมาให้เรียบร้อย ฉะนั้นคุณไปไหนแดดแรงๆ ก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างสบายๆ ไม่ร้อนนะคะ ที่สำคัญมีเด็กน้อยเราก็จะมีจอเดิมจากโรงงานให้ด้วยนะคะ ปรับแอร์อุณหภูมิด้านบนนะคะ มีแอร์ทุกจุดทุกมุมนะคะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่ามันจะร้อนนะคะ แล้วก็ headroom เราก็เหลือๆเลย ช่องว่างนั่งสบายมากๆ อากาศไม่มันค่อนข้างที่จะโอเคที่สุด เบาะแถวหลังเราสามารถปรับนะคะ เพื่อวางสัมภาระสิ่งของได้นะคะ ไม่ว่าช่วงนี้คุณจะไปเที่ยวไหนไกลๆนะคะ เป็นหน้าท่องเที่ยวไตรมาสสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้รับรองตอบโจทย์ได้อย่างสบายๆเลย มาดูสุดท้ายและท้ายสุดของ คันนี้กันนะคะ ราคานะคะราคาเดิมอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาท แต่ในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดหาอยู่นะคะ รถครอบครัว วี ไอ พี เจ็ด ที่นั่ง เราลดไปเลย ห้าหมื่น บาท เหลือเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ใครหาอยู่รับรองไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน โทรมาได้นะคะ พี่แหม่ม สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้คิดถึงฮุนไดคิดถึงรถครอบครัว คิดถึงพี่แหม่ม สิบเอ็ด สิบสอง ออโต้นะคะ โปรโมชั่นฟังก์ชันอะไรต่างๆ โทรมาได้เลยนะคะ รับรองจุใจอย่างแน่นอน แค่ส่วนลดก็จุกๆไปแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะลดไปเลย สี่หมื่น บาทค่ะ